ฮัลโหล สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เดย์จะมาเล่นเกม Survive the Night กันนั่นเอง ก็วันนี้ไม่มีอะไรเนาะ ก็แค่มาเล่นเฉยๆนะ เน้นนะว่ามาเล่นเฉยๆ ไม่ได้มารีวิวทั้งนั้น เพราะว่าไม่มีอัปเดต โอเค งั้นถ้าทุกคนพร้อมจะดูเดย์กันแล้วก็ ไปกันเลย เย้
คะ
ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ฟาร์มกันแล้ว ตานี้นะครับเดย์ก็ได้เปลี่ยน perk เนาะก็ตอนนี้ไม่ได้ใช้ perk ปิดประตูเสียงเบาแล้วนะ ใช้ perk วิ่งเร็ว ก็คือ perk เนี้ยคือยิ่งอยู่ใกล้ฮันก็คือยิ่งวิ่งเร็วแล้วแบบวิ่งเร็วมาก เร็วแบบปั่นตีนแบบ
คือ
oh my god
ขอเสริมนิดนึงนะคะ ได้ไหมคะได้ไหม
เอาเลย
ไหนไหนมาลองดูซิจะเป็นยังไง
คือเมื่อก่อนอะ คือเมื่อก่อน perk นี้มันแบบว่าให้เฉยๆแล้วก็แบบมันทำให้เราหายใจกว้างขึ้นแต่ก็คือเหมือนเขาปรับใหม่ในอัปเดตล่าสุดนี่แหละเออ ปรับให้แบบว่ายิ่งอยู่ใกล้ hunter ว่ายิ่งวิ่งเร็วประมาณนี้ ซึ่งก็คือที่โกงมากแต่ก็คือโดนตีเดียวตายเลย
แต่มันก็กว่าจะถึงนะกว่ามันจะวิ่งมาถึง
เอ๊ะ
นั่นใครอ่ะ
ปิดไฟ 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 ทำ quest ทำ quest
โอ้ยอยู่กันสามตัวเลย
ทำ quest ได้ทำ quest ทำ quest
ตรงนี้ตรงไหนเก็บ้ให้
ได
นี่
มันสร้าง
ได้แล้วหนึ่งตัว
กำแพงไหม อุ้ย เบะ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  hunter อยู่นี่เลยดิ
อยู่เหรอ
ใช่ hunter อยู่ตรงนี
hunter อยู่หลัง้บ้านอ่ะนี่ไงไฟดับละ
ตายแล้ว
อุ้ย hunter อยู่ไหนนี่
กูปั่นตีละ
อยู่กับ
hunter ไล่ใครอยู่อ่ะ
จ้า
คน
hunter ไล่ใครอยู่อ่ะ
ไล่คนอยู่ไง
ไม่รู้ มึงกูวิ่งออกมาแล้วนะ
โอ้ยเพื่อนหลอกไปแล้วมึงกลับมาบ้านหลังเดิมมาดิ
บอกก่อนนะว่าวิ่งออกมาแล้ว
ทางไหนอ๋อ
โอ้ยเฮียนี่น่าเป็นเหรอ
ใช่
อีเดี๋ยวว่าจะรู้ตัว
นี่เชื่อไหมแล้วตั้งแต่พูดอะตั้งแต่พูดอะ
ก็ว่าทำไมเริ่มมาไม่เจอดีน่า
ทำอะไรอะ
นี่เบะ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 มึงเดฉันกูด้วยกูโดนฆ่าตายแล้วดิ มึงกูตาย
ตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมัน
ใครกระโดดอะ
มี
ไม่รู้มีคนกระโดดไม่ใช่แตม ใช่ไม่ใช่สแตม
ถามจริงไม่มีใครทำ quest เลยเหรอ
ก็แอบ hunter หรือเปล่า อุ้ย
เยี่ยม เหลือแค่เธอไม่สิน่าจะมีอีก
แล้วกูเหรอ
น่าจะเหลือดีกับแต่ไม่รู้ใครอีกคน
มึงอย่ามาทำร้ายกูเลย
เอ้าแตมรอดตายเหรอ
มึงกูเป็นคนบริสุทธิ์
แตมไม่ตายเหรอ
มันไม่ตาย
อ่า
อ๋อ นึกว่าตายอุ้ย
ยังไม่ตาย
อุ้ย อุ๊บ
เกือบไปแล้วนะจริงไหม เกือบจะคิดแล้วนะ
อะไรของมึง
เจอตัวอะไรก็ไม่รู้ด้วย น่ากลัว
เฮ้ ตัวที่แบบสวยๆปะที่กำลังลากคนอยู่ปะ
บอกมันบอกว่าน่ากลัวมั้ง
ไม่รู้มันสวยรู้แค่นี้มันสวย
รู้สึกแมปฟาร์มมันจะมีสักที่หนึ่งที่แบบ เป็นหญ้ารกๆอ่ะ กูจะไปอยู่แถวนั้น
อ๋อ อ๋อโอเค
ดีน่ากดดีเทคก็เจอ
<laughs>
นี่ไงมา ทำอุ้ย
อุ้ย ตกใจหมดเลยอุ้ย แต่ไม่รู้ใช่ไหมมันคืออะไร แต่ไม่รู้ใช่ไหมมันคืออะไร
อืม
ตัวอะไรกันจะมารู้ใช่ไหม
อืม
เอาแหละ
งั้นเราวิ่งกันเถอะ
จริง
ที่ไหนอ่ะ
ไม่บอก
ว้าย
อุ้ย ชิบหายแล้ว มึงอย่ามาทำ
อยู่ใกล้ไม่ใคร
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันจะด้วย
คุยวิ่งเร็วจริง
เดินเข้ามาเร็ว เร็วเร็วมาบ้านเร็วมาที่เดิมมาหลังบ้าน เด้มาเร็ว
ว้ายตายแล้วมือลั่น
เด้มาหลังบ้านเร็ว
ขีดแน่กูขีดแน่
เด้มาหลังบ้านเร็วมาเร็วมาเร็ว อุ้ยอีกแล้วกูต้องไปไม่บอกกู
มึง กูจะบอกว่ากูอะกดผิด
เด้ช่วยด้วยมึงมันเอากูแล้วเด้ทางตันแล้วเด้กูตายแล้ว เด้กูเข้ามาในห้องเลยไม่รู้เด้มึงกูเข้าไปแบบอ่ะทีหน้ามึงฆ่ากูเลย กูยอมแล้ว
เห็นแต่
กูยอมแล้วมึง
มึงกูมือลั่นแล้วกู
ไหนอ่ะหาไม่เจอ
คือ กูมือลั่น
เด้
ไป
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
แล้วมึงก็
มือลั่นไปกดยิงปืน
อ่ะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเราหาไม่เจอเราหาใครไม่เจอตอนเนี้ย
เบ้เบ้
มึง น่าอย่า
คุณจะหยุดแกล้งคน ไม่รู้ทำไม
จับรัวๆเลยนี่ดอกดับติดดับติดอยู่แล้วมันก็แกล้งกู นี่นะเดี๋ยวต้อง
กูไม่ออกจากที่นี่กว่ากูรู้สึกว่าที่นี่ปลอดภัย
ทำไมใครเขาให้แบบนี้
แล้วเมื่อกี้หาห้องไม่หาทางเข้าออกข้างหน้าไม่เจอ แล้วกูก็วิ่งเข้าไปกูนึกว่าทางที่ทางออกอีดอกกลับมาทางตัน
ดีน่าดีน่ากูใบ
ว่าไม่มา
กูอยู่สักที่ที่มันรกๆแล้วกูว่า โอเคไม่ต้องแหละ
ไม่
ว้า
ในกระโดดไม่ได้กระโดดได้ไหม
นั่นดีนะหันมา
นี่นี่
เห็นดีเลยไหมดีนะหัน
เห็นไหม
อะไรเนี่ย
หลังมา นะ
นี่
อีดอก
อุ้ย Let's go แมปต่อไป คือแบบวิ่งเร็วมากอะ perk เนี้ยโอ้ยเหมือนก็ชอบมาก
ชอบก็จีบสิ
เออ
มึงเย็นๆนะจีบ perk
จีบมึงทำไมก่อนดู
ติดเบอร์
เออ จีบ perk งงเนาะคนเรา
น่าทำไม
ไม่ทำทำไม่ได้ อยากได้ตังค์อ่ะอุ้ยยังไงตังค์เต็มขนนะ
กูไม่มีตังค์เอาเลย จริงๆสมมติกูเอาอีกเบอร์นึงมากูเก็บตังค์งั้นเลยสร้างอันนี้ได้ประมาณ
อุ้ยอุ้ย มึงกูเจอฮัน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 
อยาก
เดินมาเร็วเดินมาเร็ว
กูเจอฮัน
เดินมาดูจุดเริ่มต้น
เดินมา เดินมาที่ปลายเสียง
มึงเป็นเหรอ
ไม่ได้เป็น
ไม่แต่มันทำบ้านอยู่ดีมาเร็ว
เดินมาที่จุดเริ่มต้นอ่ะเออ
อ๋อ โอ๊ยมึงจะปิดอัดหน้ากูทำไมล่ะ
เนี่ยมึงเห็นไฟไหม
ได้เห็นแล้วได้เห็นแล้ว
มึงเดินมาตรงสะพานอ่ะ
มึงคือกูจะบอกว่า ทางอ้อมก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ
เรื่องของมัน
โอ๊ยงงทางแล้ว อย่าเปิดไฟกันได้ไหมเออ
อุ้ยมีคนโดนแทงคนดูอีเห็นไปเลย
อุ้ยดับไป
มึงอย่าทำกูตกใจดิ
โว้ย
บทออกมาเลยเห็นไหมเด
ยิงอ่ะดีน่าฝากยิงต่อด้วยกูไปแล้ว
อันนี้ไม่ทำ
มาเร็วมาเร็ว
บาย
เฮ้ยมันหลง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 
โอ้โอ้มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปักอ้าวอุ้ยโดนดึงโดนดึง
เร็วมาเร็วมาเร็ว
โอเคทันทันทันเขาติดทัน
ไปไหนไปทางนี้ถึง
กูคือปั่นตีนหนักมาก
ติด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 
ไอ้ นี้
มึงมาเร็ว
ออกแล้ว
มึงอยู่ไหนนี่อ๋ออยู่นะอีห่า มึงมันอยู่ไหนนี่ ไม่กูเห็นว่ามึงอยู่งั้นแต่มันอยู่ไหน อุ้ย
หันหลังมา
อะไรอะไรอะไรยัง ไม่ไม่ได้ทำมึงอยู่ไหนก็ถามว่าฮันมันอยู่ไหน
โอ้ยอยู่ห้องนี้ อ๋อ
โอ๊ยตกใจหมดเลย
ทำไม ทำไมอ่ะตัวรักจ้ะ
แล้วเมื่อกี้ค้อนกูมันเหมือนดาบฮัน
กูวิ่งขึ้นปราสาทดีกว่า
แย่แล้ว โอ้ยมึงไฟแตกเลย
ฮันเป็นฮันเป็นดาบ Slayer นะที่มันจะใช้ skill E แล้วมันจะไอ้นั้นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้เหรอที่คาดอสูร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันนาง
อืมใช่
เฮ้ยมันนางจะขึ้นว่ะ อ๋อนางไม่ขึ้น
มันล็อกประตู
อ๋อนางขึ้น อือหือ ดาบมาทางกูได้ว่ะโอเค
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว
กูวิ่ง
อะไร อะไร มึงอย่าทำแบบนี้นี่
เมื่อสิด้วยเออ
มา มา
มาทำร้ายกูเลย
ปั่นไฟปั่นไฟหาเครื่องปั่นไฟ
ไม่อยู่ไหน
ก่อนจะปั่นต้องโดนตีนก่อนคนละจ้วงสองจ้วง
เมืองกูโดนหนึ่งทีแล้วกูแตกเลย
โดนตีได้ช่วงเดียว
<laughs> มาเว้ยตัง อุ้ยสองอันเลยโอ้โหโคตรลาบปากอะตรงนี้
แย่งแย่ง
จบอย่านะอย่าให้เห็นไม่แยก อุ้ยใครยืนนิ่งตรงนั้นน่ะ
แล้วกูก็ไปจะปั่นไฟมึงออกไปดิ
เดี๋ยวไม่ดีกลับมาก่อน
มึงติดไหมน่ะสตันไหมน่ะอุ้ยเชี่ยวกดผิดดอตายแล้วกูตายนะตายแล้วค่ะทุกคน
ไม่ติด ไม่ติดเลย ไม่ติดจริงๆไม่ได้
มึงมาปั่นไฟก่อนดีนะ
<laughs> ยืนนิ่งอยู่เลยเดี๋ยวช่วย แฮ่
เนี่ยทุกคนมีเครื่องปั่นไฟให้เราปั่นไฟด้วยนะ
ว้า ว ว้ายโดนยกมึงอีหน้าฮีโกอีหน้าเฮกมึง
เนี่ย
ไม่จริงนะคะไม่จริง ไม่จริงเลย เอ้ามันออกไม่ได้หรออ๋ออยู่ในอ๋อ
ไปหาที่ปั่นไฟตรงอื่นและ
จริงเหรออยู่
นี่ถ้าปั่นไฟหมดนี่คือแบบ จะได้แบบออกเลยไหมหรือว่ายังไง
ไม่
ไม่ออก ต้องอยู่กับเราไปก่อนเนาะ ไม่ให้ไปไหน
ไปกูก็ไม่ได้ปั่นแล้วมึงก็รีบฆ่ากู
<laughs> คุ้มเนาะเต็ม มันจะสวย
ไม่คุยด้วย
แน่นอน นั่นใครอ่ะ ที่เปิดไฟอยู่ข้างในอ่ะ
ว้าย มียุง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 
โอ้โหนี่จะบอกประตูมันติดแล้วเราติดมาก
สู้ๆดีนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเสียดายแคปไม่ทันโอ๊ย
แย่มากมันติดมากแบบเหมือนจะไปต่อไม่ไหวแล้วอ่ะ
หัว หัวไอ้ดีน่าทิ่มกับประตูอะ
โอ้ my
แย่
god
เป็นเสื้อลังเกแบบเป็นเสื้อลังเกทันได้ไง
My goodness
เสียท่าเลยเลยเก็บตังค์ก็ได้ อยู่ไหนกันน่ะ ออกไหมเดี๋ยวสักรอบเลยไม่ได้เลยดิ โอ้อะไรอะ
No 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 no.
อะไรอะ ของดีไปครั้งเดียวเหรอ
ตอนนี้ปั่นไฟหมดแล้วอ๋อยังเหลืออีกหนึ่งเครื่อง
อ๋ออีกหนึ่งเครื่องเหรอ
อีกเครื่องอยู่ไหนนะ บอดีน่ามันรู้แน่เลยมันเฝ้าเครื่องแน่เลยเดี๋ยว
<laughs> ไม่รู้มองไม่ออกเครื่องไงปั่นไม่ปั่นเออ
โดนเครื่อง
คน มีสเก็ตบอร์ดที่หลังด้วย
อ๋อออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วอะ วาย ไฟดับ ว้ายอีดีน่าฆ่าคน
<laughs> มาค่ะใครอยู่ตรงนั้น ใครอยู่ตรงนั้นกับเครื่องปั่นไฟคู่ใจของเขา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ว้ายกูวิ่งแล้ว
ว้ายโดนยิง
ติดมันมีครูดาวอีกแล้ว
โอ้ยมันมีเอฟเฟกต์ด้วยตอน hunter โดน
เอฟเฟกต์ยังไงอะ
แบบตรงหัว hunter จะเป็นแบบหมุนๆสีแบบสีขาว
มันก็มีอยู่แล้วปะว้ายอย่า
ได้
ๆเอ
ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด็กกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เด็กขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
รา
บ๊ายบาย